ในการประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาครม.มีมติรับทราบมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลที่เคยออกจากราชการเพราะทุจริตกลับเข้ารับราชการโดยสำนักข่าวอิศราได้สรุปสาระสำคัญของมาตรการดังกล่าวดังนี้ที่ผ่านมารัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐอย่างจริงจังแต่ปัจจุบันพบว่ามีผู้ที่เคยถูกลงโทษร้ายแรงฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการขอกลับเข้ารับราชการโดยอ้างการล้างมลทินตามพรบล้างมลทินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งนี้คณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเล็งเห็นปัญหาดังกล่าวและเมื่อพิจารณาข้อมูลทางสถิติที่ได้จากการวิจัยในอดีตพบว่าผู้ที่ถูกบรรจุใหม่หลังออกจากราชการเพราะทุจริตมีแนวโน้มกระทำผิดซ้ำเนื่องจากติดนิสัยการกระทำผิดอยู่เป็นจำนวนมากกพ.จึงออกหนังสือสำนักงานกพ.ที่นร หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งทับว หนึ่งหก ลงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีมติให้ส่วนราชการใช้ความระมัดระวังในการพิจารณารับบุคคลผู้เคยออกจากราชการเพราะทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการแล้วกลับเข้ารับราชการอีกโดยเห็นว่าการล้างมลทินลบล้างเฉพาะโทษแต่ไม่ลบล้างพฤติกรรมการกระทำผิดแม้ไม่เคยถูกลงโทษแต่พฤติกรรมเสื่อมเสียยังคงอยู่และอาจเป็นลักษณะต้องห้ามตามพรบระเบียบราชการพลเรือนมาตรา สามสิบหก ขวงเล็บ สี่ อย่างไรก็ดีมติของกพ.ดังกล่าวมีผลเฉพาะข้าราชการพลเรือนตามพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เท่านั้นทำให้เกิดช่องโหว่สำหรับข้าราชการประเภทอื่นเช่นข้าราชการฝ่ายตุลาการข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นซึ่งอาจมีการใช้อำนาจโดยมิชอบเพื่อรับบุคคลเหล่านี้ให้กลับเข้ารับราชการเพื่อผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆเมื่อพิจารณาแล้วพบว่ามติกพ.ดังกล่าวมีความสอดคล้องกับภารกิจและยุทธศาสตร์ของสำนักงานปปช.เห็นควรนำมติมาศึกษาประกอบข้อมูลข้อเท็จจริงอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและกำหนดเป็นนโยบายเชิงมาตรการให้ครอบคลุมไปถึงเจ้าพนักงานของรัฐโดยอาศัยอำนาจของคณะกรรมการปปช.ในการนำเสนอมาตรการความเห็นและข้อเสนอแนะต่อครม.รัฐสภาศาลองค์กรอิสระหรือองค์กรอัยการเพื่อให้มีการปรับปรุงการปฏิบัติราชการหรือวางแผนงานโครงการเพื่อป้องกันหรือปราบปรามการทุจริตถึงแม้พรบระเบียบข้าราชการพลเรือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จะยังคงเปิดโอกาสให้ผู้ที่ถูกลงโทษเนื่องจากกระทำผิดวินัยร้ายแรงโดยถูกลงโทษไล่ออกหรือปลดออกกลับเข้ารับราชการได้แต่ไม่ได้ให้โอกาสแก่ผู้ที่กระทำผิดวินัยร้ายแรงฐานทุจริตต่อหน้าที่กลับเข้ารับราชการหากแต่ผลจากการล้างมลทินตามพรบล้างมลทินส่งผลให้ผู้ที่เคยถูกลงโทษได้รับการลบล้างโทษและให้ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยรวมถึงกรณีถูกลงโทษไล่ออกปลดออกเนื่องจากการทุจริตต่อหน้าที่ทั้งนี้มติของสำนักงานกพ.ไม่ได้กำหนดห้ามไม่ให้บรรจุผู้ซึ่งเคยออกจากราชการเพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการโดยได้รับการล้างมลทินกลับเข้ารับราชการเพียงแต่กำหนดว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการใช้ดุลพินิจเท่านั้นคณะกรรมการปปช.มีข้อเสนอแนะว่าแม้ผู้นั้นจะได้รับการล้างมลทินแล้วก็ตามแต่พฤติกรรมการกระทำผิดวินัยนั้นก็อาจเป็นการบกพร่องในศีลธรรมอันดีจนเป็นที่รังเกียจของสังคมอันเป็นกรณีที่มีลักษณะต้องห้ามของผู้ที่จะบรรจุเป็นข้าราชการพลเรือนก็ได้ครม.ควรมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำบทบัญญัติของพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาเป็นบรรทัดฐานเพื่อแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของหน่วยงานของรัฐ โดยให้มีข้อกำหนดว่าเจ้าพนักงานของรัฐที่เคยถูกสั่งให้ออกจากราชการในหน่วยงานของรัฐเพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่เป็นผู้มีลักษณะต้องห้ามในการขอกลับเข้ารับราชการหรือกลับเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐและไม่ให้พิจารณารับบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการหรือเข้าทำงานในหน่วยงานของรัฐโดยเด็ดขาดและกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้บังคับบัญชาที่มีอำนาจในการรับบรรจุเจ้าพนักงานของรัฐกลับเข้าสู่ระบบข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐทั้งนี้ให้มีผลบังคับใช้ครอบคลุมหน่วยงานของรัฐทุกประเภทและให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนอกจากนี้ครม.ควรสั่งการหรือขอความร่วมมือไปยังหน่วยงานองค์กรกลางการบริหารงานบุคคลของเจ้าพนักงานของรัฐให้ใช้มติกพ.เป็นแนวทางปฏิบัติและใช้ความระมัดระวังในการพิจารณาทั้งนี้ให้สำนักงานกพ.เป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนและรายงานผลการดำเนินการต่อสำนักงานปปช.เป็นประจำทุกปีหรือตามระยะเวลาที่เห็นสมควร
ณวันนี้นะครับสำนักงานปปช.ได้มีหนังสือถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ซึ่งสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้รับเรื่องนี้ไว้นะครับ แล้วนะครับแล้วก็แจ้งแล้วนะครับว่าในขณะนี้นะครับ คณะรัฐมนตรี ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่าประเด็นแรกคณะรัฐมนตรีรับทราบมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลซึ่งออกจากราชการเพราะกระทำความผิดวินัยนะครับฐานทุจริตต่อหน้าที่กลับเข้าราชการ นะครับตามที่คณะกรรมการปปช.เสนอแล้ว อันแรกรับทราบนะครับ อันที่สองมอบหมายให้สำนักงานกพ.นะครับเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องนี้ไปพิจารณาร่วมกับองค์กรกลางบริหารงานบุคคลประเภทต่างๆนะครับสำนักงานกพร.สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อได้ข้อยุตินะครับ โดยให้สำนักงานกพ.สรุปผลการพิจารณาผลการดำเนินการนะครับความเห็นในภาพรวมแล้วส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีภายใน สามสิบ วัน นับจากวันที่ได้รับแจ้งจากสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อ เสนอคณะรัฐมนตรีต่อไปอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าล่าสุดนะครับซึ่งสำนักงานปปช.ก็จะได้ติดตามเรื่องนี้นะครับอย่างต่อเนื่อง นะครับผมคิดว่าถ้าเกิดมาตรการนี้ออกไปแล้วหน่วยงานโดยเฉพาะกพ.ซึ่งเป็นแม่งานหลักเลยได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังตรงนี้ก็จะเป็นการลดนะครับในการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาที่จะดึงคนที่กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ซึ่งออกจากราชการไปแล้วกลับเข้ามาสู่ ระบบราชการอีกครั้งหนึ่งก็เป็นถือว่าเป็นมาตรการป้องกันการทุจริตอีกทางหนึ่ง โดยคณะกรรมการปปช.ก็มีหน้าที่และอำนาจในการเสนอมาตรการต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการทุจริตไปที่คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องครับ
เหล่านี้เป็นที่มาและสาระสำคัญของมาตรการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบรรจุบุคคลผู้ซึ่งเคยออกจากราชการเพราะกระทำผิดวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการกลับเข้ารับราชการที่คณะกรรมการปปช.เสนอและครม.มีมติมอบหมายให้สำนักงานกพ.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่องนี้ไปพิจารณาก่อนนำกลับมาเสนอครม.อีกครั้ง